Hi สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาแนะนำนี่ ถ้วยร้อนนะคะ ถ้วยร้อนอันนี้หลายคนคงคุ้นชินกันแล้วนะคะ เพราะมันเป็นเหมือนเมื่อก่อนที่มันจะมีฮิตเป็นแบบถ้วยร้อนของจีนใช่ไหมที่มันฮิตอยู่ช่วงนึงเนี่ยที่แบบ คล้ายๆอย่างเงี้ยโอเค เออประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยของไทยเรานะคะ ก็มีแล้ว เอ่อตอนนี้นะคะที่เซเว่นมีโปรอยู่นะคะ มีซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะ วันนี้เราได้รสนี้มา ชาบูน้ำดำนะคะ กับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ เดี๋ยววันนี้เราจะลองเป็น เอ่อตัวชาบูน้ำดำนะคะ นี่ให้ดูด้วยว่าใครเป็นพรีเซนเตอร์แป๊บนึงแป๊บนึง
นี่นะคะ พี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ เอาจริงๆก็กินกับพรีเซนเตอร์ด้วยหนึ่ง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงนี้นะคะ มันก็จะมีบอกวิธีทำไว้ ละเอียดอยู่นะคะ ก็คือเปิดตรงนี้ออกแล้วก็ เอาทุกอย่างนะคะ ออกมา แล้วเราก็จะมีให้เราใส่น้ำแล้วก็มีแก๊สเอ่อตัวที่เป็นทำความร้อนนะคะ อยู่ในนั้น เดี๋ยวเราก็เติมทุกอย่างไป แล้วเราก็เติมน้ำลงไปนะคะ ทิ้งไว้ สิบห้า นาที เดี๋ยวเรามาแนะนำในถ้วยกันก่อนนะคะ ดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง นี่นะคะ เปิดมาแล้ว ก็จะมีช้อนให้ ช้อนกับส้อมนะคะ มี น้ำชาบู อย่างนี้ แล้วก็ มีมาม่าตัว เส้นมาม่านะคะ ข้างในนี้ก็เหมือนน่าจะมีแบบพวกสาหร่ายพวกผักที่เป็นอบแห้งอะค่ะอยู่ข้างในด้วย แล้วก็ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน นี่นะคะ ตัวทำความร้อนของเรา นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะแกะตัวนี้ใส่ในนี้แล้วก็เติมน้ำ ค่ะ โอเค เราดู แล้วเดี๋ยวเรามาดูเครื่องเคียงที่เราเตรียมไว้กันนะคะ นี่ วันนี้เรากินกันชาบูน้ำดำเราก็จะเตรียมแบบพวกเนื้อหมูสไลด์นะคะ มีไส้กรอก มีเต้าหู้ปลา มีสาหร่าย มีผัก มีเห็ดนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปในนี้ มาดูกันนะคะ ว่ามันจะทำให้พวกเนื้อสัตว์กับพวกลูกชิ้นพวกนี้สุกไหม โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลย โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็รอให้มันสุกนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสิบนาที แล้วเดี๋ยวเราจะ ค่อยมาใส่ตัวนี้ทีหลังนะคะ เพราะเมื่อกี้เนี่ยเราอัดของเข้าไปแน่นมาก แล้วก็คือไม่มีจังหวะให้ใส่ตัวซอสเลยนะคะ เดี๋ยวอีกสิบนาทีมาเจอกันค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็ผ่านไป สิบ นาทีแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูนะคะ ว่าถ้วยร้อนของเราหมูกับผักแล้วก็ everything ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันสุกไหม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โอ้ คนน่ากินมาก เดี๋ยวเราให้ดู นี่ เฮ้ยดูดิ เดี๋ยวเราเราเรากล้องกล้องให้ แป๊บนึงแป๊บนึง
นี่ทุกคน ดูดิ
ดูดีมาก ทุกอย่างสุก ผักสุก หมูสุก อืม ทุกอย่างดีมาก ร้อนร้อนร้อน ค่อนข้างร้อนนิดนึงนะคะทุกคน ข้างในมันยังแบบ พอยกอันนี้ออกมา มันยังมีไอร้อนอยู่นะ มันเหมือนคนโง่ อ้าอย่าหก อย่าหก อย่าหก นี่นะทุกคน ข้างในก็คือ โอ้ มันยังบวมอยู่เลย มันยังร้อน ยังมีไอความร้อนอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็คือถ้าเด็กๆทำเองก็คือต้องระวังนะ ขนาดเรา เราว่าเออ มันยังร้อนอยู่เลยอะ นี่ ให้ทุกคนดู กันเต็มๆ ดูดิ เสียดายอะ ถ้วยมันเล็กไปหน่อย แล้วก็คือผักที่เราเตรียมไว้ก็คือใส่ได้นิดเดียว เราเทใส่
ข้อสี่มันก็คือแล้วนะ เดี๋ยวเรามาว่ากันด้วยรสชาติ
หอมทุกคน หอมแบบ น้ำชาบูน้ำดำเลยค่ะ อืม รสชาติคือได้เลย รสชาติแบบ รสชาติแบบเหมือนชาบู เหมือนตัว ชาบูน้ำดำที่มันเป็นขวดๆอะค่ะ แล้วที่เราเอามาทำเองอะ เออ รสชาติมันคือประมาณนั้นเลย มันจะหวานๆ หอมๆ อืม มีความกลมกล่อมกรุบ เดี๋ยวเรามาดูหมูกันว่าหมูสุกไหม แต่จริงๆมันก็ต้องสุกเลยเนาะ เพราะ มันก็เป็นหมูสามชั้นสไลด์ที่มันบางมาอยู่แล้วนะคะ มันก็ไม่ได้ ต้องการ ความร้อนมากเท่าไหร่ อืม สุกค่ะ อืม ถือว่าดีเลยนะ แต่ถามว่าอร่อยไหมก็โอเคเลย สามสิบห้าบาทนะคะ ก็คือคุ้ม ก็คือคุ้มอยู่ ถ้าเทียบกับความสะดวกนะ เพราะจริงๆ เราต้องไม่ลืมว่าจริงๆมันให้มาแค่ตัวน้ำชาบูกับเส้น แล้วก็ในเส้นเนี่ยอาจจะมีแบบพวก ผักแห้งๆอบๆหน่อยนึงนะคะ แต่ถามว่าเออด้วยเทคโนโลยีต่างๆอ่ะมันก็ก็ได้แหละ ค่ะ ก่อนที่เส้นจะอืดไปกว่านี้เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะ แล้ว เดี๋ยวยังไงคลิปหน้ามาดูกันว่าเราจะทำอะไรหรือจะกินอะไรหรือจะยังไงนะคะ ก็ห่างหายจากการแบบถ่ายคลิปเห็นหน้าไปนาน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย